สวัสดีครับ ผักสวนครัว ข้างรั้ว มีอะไรบ้าง นี่ครับรั้วข้างบ้าน อ่าเราก็ปลูกในกระถางอ่า ก็จะมี กิมจุ้ยฉ่ายนี่ครับนะ กิมจุ้ยฉ่ายนี่ซื้อมาจากตลาดนะครับเราก็ทานแล้วก็เหลือเด็ด ไอ้ตอไว้นิดเดียวนะครับเนี่ยเราก็เพาะไว้ ขยายพันธุ์ไว้ อืม จะมีปลูก แตงกวา ฟักทองเนี่ยครับฟักทองกำลังขึ้น กำลังเลื้อย นะเริ่ม เห็นผลละเริ่มติดลูกแล้ว ฟักทอง นี่ครับแตงกวากำลังเดิน ยอด มะเขืออ่าในข้างรั้วเรามีมะเขือ นะมะเขือ นะ ก็ได้ทานเรื่อยๆครับเนี่ยเราไม่ต้องปลูกไว้เยอะนะครับไว้ทานเอง อ่ามื้อหนึ่งเราต้องการ สองสามลูกเนี่ยนะครับได้มะเขือ นะนี่ฟักทองนะครับ เราก็ทำให้เขาขึ้นค้างไว้นี่ครับ เนี่ยกำลังเดินนะ ติดลูกแล้ว อืม อืมมะเขือ ส่วนนี้ก็เป็น อะโวคาโดนะครับปลูกได้สองสามเดือนแล้ว มะเขือ ข้างรั้วครับข้างรั้วบ้าน นี่ก็เป็นสวรสนะครับเรากำลังให้เดินยอดแล้วก็แล้วไปเขาขึ้น สะระแหน่นะ ต้องปลูกติด ไว้ครับเวลาเราทำราบทำยำ ถั่วพูเห็นไหมครับนี่ ถั่วพู อืมประโยชน์เยอะครับกำลังงาม ฝรั่ง นี่ นี่ ฟักทอง นี่ครับพริก อ่าพริกขี้หนู ขึ้นช่ายหอมเนี่ยครับมีหมดเลยครับนี่ เราปลูกไว้ ผักชีหอมพวกนี้นะครับต้องติดสวนไว้ พริกนี่ ได้กินเรื่อยๆครับ นี่ครับหอม อืม นี่ครับ ข้างรั้ว ปลูกไว้ทานเอง อืม ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ